ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะหัวร้อนกับการผจญภัยพ็อกลีเพราะว่าถ้าเกิดพลาดแล้วแพ้ เราก็ต้องรอวันต่อไปเลย ของรางวัลก็จะอดได้ ซึ่งผมก็นำวิธีที่จะทำให้ผ่านง่ายขึ้น มาฝากทุกคนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงก็จะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการผจญภัยพ็อกลีเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ map นะครับ ถ้าเกิดเล่นไปสักพักหนึ่งนะมันก็จะปลด map ไปเรื่อยๆนะครับ ของรางวัลข้างในเนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงที่ผลไม้ที่ให้สัตว์เลี้ยงนะครับ ให้ตัวพ็อกลีเรากินเนี่ยมันจะแตกต่างกัน แต่นี้ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับ ถ้าใครอยากจะแบบได้ stat นั้นๆเลยก็ลองไปเล่นแบบนั้นๆดู ถ้าเกิดว่าเราสามารถเคลียร์ได้ทั้งหมด สาม ครั้ง มันจะมีปุ่มกวาดล้างขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งตอบคำถาม แล้วก็เสี่ยงที่จะ fail แล้ว กวาดล้างได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชนะเนี่ยของรางวัลจริงๆที่เรามองไว้นะครับ ก็จะเป็นตัวกล่องสุ่มพ็อกลีซึ่งมันจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เป็นพ็อกลีสีม่วงด้วย เอามาปลดตัวที่ยังไม่เคยมีหรือว่าอัพดาวก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นไม่ผ่านเนี่ยมันก็จะไม่ได้ตรงนี้เลยนะครับ ได้แค่ อี เอ็กซ์ พี อย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่น map อื่นดูแล้วกันนะครับ อย่างเช่น map สองนะ เพราะว่า map นี้เนี่ยผมยังไม่เคยรู้ stat ของบอสเลยนะครับ การที่เราไม่รู้ stat ของบอสเลยก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราแพ้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าเราควร build stat ไปทางไหนแบบ balance หรือว่าจะเน้นค่าหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปลดอีกค่าหนึ่งของบอสเอา แต่ถ้าเอาชัวร์เลยผมจะแนะนำว่าให้เรา balance ขึ้นไปนะครับสำหรับสิ่งที่ผมจะบอกวันนี้นะครับก็คือทางขวาบนเนี่ยมันจะมีปุ่มกากบาทหรือว่าปุ่มปิด เราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่ได้อ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดผมเลือกมานะหลังการ์ดสีทองนะครับ แล้วก็ดูว่าเขาให้ stat อะไรเป็นคล่องแคล่วบวกหนึ่งนะครับ ผมปิด เห็นไหมพลังงานก็ยังไม่ลดนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่ อ่าแล้วก็คุยใหม่นะครับ หลังการ์ดสีเงินให้อะไร ให้คล่องแคล่วบวกหนึ่งหลังการ์ดสีทองแดง ให้คล่องแคล่วบวกหนึ่งไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นก็เอาไปนะครับอ่ะต่อไปก็เป็นพละกำลังนะครับ เดี๋ยวจบอันนี้ค่อยวาง route ใหม่ละกันว่าจะไปเจอบอสยังไงดี จริงๆสีเขียวเนี่ยอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่ม stat เนาะ แต่บางทีมันอาจจะมีพวกแบบเนี้ยบวกสองแล้วก็ลบคล่องแคล่วหนึ่งถ้าเกิดผมไม่อยากได้ผมลองปิดแล้วเลือกอันที่สองดูนะ อาจจะให้เป็นพละกำลังบวกหนึ่งเห็นปะมันจะไม่ได้แบบลบคล่องแคล่วของเราแล้ว ผมเอาเป็นอันนี้ละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีสู้คล่องแคล่วด้วยเดี๋ยวแพ้นะครับอ่ะตอนนี้แยกได้สองทางเนาะเรามี stamina เหลือเก้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม แล้วก็บวกสามได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะวัดกำลังเลยก็ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เหมือนกันนะครับ ได้หมดเลยแต่เดี๋ยวผมจะผ่านสีแดงให้ดูก่อนละกันนะครับ อ่ะ ต่อมาสีแดงนะครับ ตอนสีแดงเนี่ยเรากดปิดกากบาทแบบเร็วหน่อยก็ได้นะครับ ตอนระหว่างที่มันต่อสู้อยู่นะ เนี่ยสมมติว่าผมเลือกไปเวทสายฟ้านะครับ ปึ๊บ มันลบสอง ไม่เอาปิดได้นะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่ ประมาณนี้ สมมติว่าเมื่อกี้เราเลือกผิดนะ อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะ ผมเลือกอันล่าง ปึ๊บ บวกสอง เราแพ้ เราออกได้นะครับ แล้วกลับเข้ามา อ่า ทีนี้เราก็จะสามารถแบบเลือกอันที่ถูกต้องได้แล้ว เราก็เลือกเวทสายฟ้าไปมันก็ลบสอง เราก็ชนะประมาณนี้นะครับ เราจะได้ไม่เสีย stamina นะ ระหว่างทางนะครับ ก่อนที่จะไปเจอบอส อ่ะตีบวกก็ได้เหมือนกันนะครับ เราเช็คได้เลยนะ พละกำลังอ่ะได้พละกำลังบวกสองนะครับ เราพละกำลังเยอะแล้ว เอ้า แล้วเกมมันกระตุกก็ดีผมปิดไม่ได้อะดีครับเมื่อกี้ โอ้โห เศร้าเลย แพ้ปะเนี่ยอย่างนี้ โอ้โหยี่สิบสี่ เอาไงไปสู้ชนะวันนี้เวทไฟลบสองแพ้อยู่ดีครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเติมพลังชีวิตตรงนี้เอาละกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยผมว่าลงมาข้างล่างเพื่อเอา stat เพิ่มเติมแล้วก็ไปตีบอส stamina น่าจะเหลือพอดีนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะให้คล่องแคล่วมันบวกสองนะครับ แต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่า อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับคล่องแคล่วบวกสองพละกำลังลบหนึ่งอ่ะมาลุ้นกันนะครับว่าบอสจะเป็น stat อะไรนะครับ ยี่สิบห้ากับยี่สิบห้าเนาะโอเคข้างบนชนะอยู่เราลด stat ข้างล่างก็ชนะแล้วนะครับอันนี้อาจจะไม่ต้องใช้แบบปิดก็ได้นะเพราะว่าจากที่เคยลองมาก็คือถ้าเราเลือกอันบนมันก็จะลบอันบนถ้าเราเลือกอันล่างมันก็จะลบอันล่างนะครับอ่ะเราต้องการลบอันล่างเนาะก็เลือกอันล่างนะครับอ่ะประมาณนี้เห็นไหมเราก็ชนะแหละเกือบไปนะครับจะเล่นเกมโดนเกมเล่น โอเคเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยนะครับอ่าเราก็จะได้ตัวกล่องสุ่มพ็อกลี่มาแล้วนะครับถ้าเกิดไม่ผ่านก็จะไม่ได้ตรงนี้ได้แค่พวก อี เอ็กซ์ พี กับตัวเหรียญมังกรนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการผจญภัยพ็อกลี่หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับมีคำถามสงสัยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้หรือว่าจะมาหาในไลฟ์ก็ได้เช่นกันโอเคขอบคุณครับโชว์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรักทุกคนบ๊ายบาย